สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนนะคะมาทำเมนูแกงส้มกระดูกอ่อนนะคะ เราตั้งน้ำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเนื้อหมูมาล้างนะคะ ขั้นตอนของเรา ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะ น้ำที่เรานำมาล้างเนื้อหมูในวันนี้นะคะ เป็นน้ำ ซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากมายนะคะ นอกจากจะใช้ล้างเนื้อสัตว์ต่างๆ ให้ดับกลิ่นคาวได้แล้วนะคะ ยังสามารถนำน้ำซาวข้าวนะคะ ไปสระผม หรือว่านำไปรดน้ำต้นไม้ เพื่อที่ว่าต้นไม้จะได้มีใบที่สวยงามนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่า ไม่ให้แมลงมารบกวนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะล้างเอาเลือดเอาอะไรออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาดูนะคะ น้ำของเราน่าจะเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้ พอน้ำเริ่มเดือด เสร็จแล้วเราก็ใส่กระดูกอ่อนลงไปเลยนะคะ วันนี้เราใช้กระดูกอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แรกๆนะคะ 10 นาทีแรกของเราเราจะใช้ไฟแรงนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการต้มนะคะ ตุ๋น ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ อันนี้คือขั้นตอนนี้คือเราใส่ผักลงไปแล้วนะคะ เราก็ตุ๋นต่ออีกประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้ผักเปื่อยนะคะ แล้วก็ พอผักเปื่อยกับหัวไชเท้าเปื่อยเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้ น้ำซุปของเรานะคะ มีความหวานนะคะจากผักนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จน กระดูกอ่อนของเราเริ่มเปื่อยผักของเราเริ่มสุกเปื่อยเข้าที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเปิดดูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ผักก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้ กระดูกอ่อนของเราก็กำลังเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปรุงรสเลยนะคะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงหอมมากๆเลยนะคะ พริกแกงไม่ได้ทำเองนะคะพริกแกงซื้อมานะคะแต่ว่าเจ้านี้คือพริกแกงหอมมากๆเพราะเขาตำเองนะคะแล้วก็ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงปรุงรสนะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ อันนี้คือน้ำมะขามนะคะที่เรา คั้นเอาน้ำแล้วนะคะเราก็ใส่ลงไปสัก2ทัพพีนะคะใส่แล้วก็ชิมดูนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวมากก็แนะนำให้ใส่เป็น2ทัพพีก่อนนะคะแล้วก็เติมน้ำปลานิดหน่อยนะคะ สำหรับใครที่ชอบเมนูนี้นะคะก็อย่าลืม กดไลค์กด